ออกหมาก อืมเอาไปจังสั้นล่ะมันจังสิปลูกเลย
นี่ เฮาก็ย้ายมาหมองนี่
<laughs>
หมองที่มันเหมาะสมเนาะ
มันสิได้ออกลูกเนาะ
อืมเฮาก็สิขึ้นเก็บเอาหมองนี่ละ ขึ้นเก็บเอาหมองอัน
ก้อนไม้นี่มันสิ สิบ่เป็นอันนั้น
อิหยังก่อค้อนไม้นี่ละ ของที่เอาต้นมันสูงขึ้นไปท่วมหัวน่ะแม่พี่น้อง
บ่ สิบ่ ไป
มันสิเอื้อมบ่ถึงเด้อ
สารไข่ฟง
ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อข่อยฮะ
ไม่ได้ ก้อนนี่สิบ่ไปสารไข่ฟง
ข่อยสิปลูกให้เบิ่งว่าต้นมะพริกมันสิท่วมหัวบ่
ท่วมหัวมันสิเป็นเครือโลด
อย่าลัก หัวบอกให้จ้างสองร้อยมามาเพราะแม่ก็จะไปสารไข่ฟงกันบอก
ไหน
ขอบคุณนะคะ
อย่าพูด ขอบคุณนะคะ นี่นะคะปลูกพริก
อ่า
ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อปลูกพริกปลูกมะเขือปลูก
นะคะ เด้อพี่น้องเด้อ
บ่
ดอกไม้นะคะ
บ่เว้าเล่นว่า
ปลูกพริกปลูกพริก
ใหญ่ปานนี้เขาสิเชื่อบ่มันลอยมาจากน้ำ
บ่ต้อง ปลูกพริกปลูกมะเขือนี่นี่นี่เนี่ยมันสิได้อยู่ได้กินนี่
แม่ก็ย่านละ
แมน
นี่
ย่านย่านอย่า ถามว่า
เนี่ยมันสิได้อยู่ได้กิน
ปลูกนี่ นี่บักพริกอันนี้ก็เป็นแล้วนี่ เป็นหมากแล้วนี่บักพริกอันนี้ก็ได้กินแล้วนี่
เออมาพริกขวดปลูกได้นั่นก็ได้
แม่นนั่นแหล้ว
นี่เดียวคำใจเอามาว่าอ้าวแม่ดาเจ้าให้ปลูกเป็นนะปลูกแน่
ปลูกโลดเป็นโลด
อุ้ยถ้าแม่นคอยหดน้ำนั่นมันมันพึ่งพื้นได้นี่ ถ้าแม่นคอยหดน้ำนั่นมันท่วมหัวละปานนี้
แม่นนั่นแหล้วก็เฮ็ดข้างให้มันแล้วมันก็เป็นเครือล่ะ
อืม
ขอบคุณนะคะขอบคุณหกท่านนะคะ
เสียงดังก่อน
มาดูแม่ดาแม่ดาปลูกอีกแล้
ก็บอกเขาว่าอัน
ว
พริกนะคะยกมาแบบนี้เนาะ
สั่งมุง มันตกลงมันมันตรง
เห็นไหมเนี่ย รับรองค่ะ สวยงามแน่ๆ
เจ้าสองอาทิตย์แล้วหนูหน้าหนูหน้า ทำไหนป้า
ง่ายๆนะคะ
เจ้าป้าในจะสองอาทิตย์
ปลูกพริกง่ายๆ
ก็มันย้ายมาเคลื่อนที่เฉยๆเพราะว่ามัน
อืม
อย่างด้าด้า
มันมี
ไม่สามสาม
มันมีดินมันชุ่มชื้นอยู่แล้ว
หมดแล้วนะ จักเนี่ยกำลังไม่ได้สั่งไว้
อุ้ย หูไง
ยกมาแบบนี้นะคะ
ไปแล้วไปแล้ว ย้ายที่ย้ายต้นบักพริกเนาะไปอยู่ที่
ย้ายต้นพริก
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะนี่มาดูแม่ดานะคะย้ายต้นพริกนะคะไปปลูกที่
พ่อหาอย่าง
ใต้ต้นมะละกอเนาะมันจะได้ไม่หงำเพราะอยู่ที่นี่ต้นมะละกอใหญ่แล้วนะคะมันก็เลยหงำเนาะไม่ออกลูก
ไม่มีแสงเนาะ จะได้มีแสงสว่าง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อคลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถินกกอกนะคะมาดูยายดา ปลูกอะไรเนาะปลูกพริกนะคะปลูกพริก
นี่ทำให้มันถูกทางหน่อย
เดี๋ยวก็จะได้กินแล้วนี่ค่ะพริกมะเขือข่าตะไคร้มีหมดนะคะ
เข้าไปทางนี้
มะละกอก็มีเยอะค่ะกินไม่หมดนะคะเพราะว่าตอนนี้กำลังออกลูกเต็มต้นแล้วนะคะ
แล้วน้ำมาลดหน่อย
งามงามแป๊บซี่
ขอบคุณนะคะ เอฟซี ท่านเด้ อมาเฮ็ด
มาแล้วลูกหลาแม่ถินจ้า
บ่มีหยังเฮ็ดท่าเฮ็ดปลูกพริกมะเขือค่ะพี่น้อง
ลูกหลาก็มาลูกกกมายัง
ปลูกดอกไม้เนาะ ดอกไม้
ขอบคุณค่ะมาเด้อมาเด้อมาดูแม่ดากำลังปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ ปลูกทุกอย่างที่มี เรากินอะไรเราก็ปลูกปลูก
นี่ละสิปลูกตรงนี้ละมาพริกมะเขือ งานทำตูแม่งรัก
เอิ้นคักเอิ้นแน่
ใส่เข้าไป
มาเด้อมาเด้อพะนะอ้าวก็เอิ้นคักเอิ้นแน่น่ะแหละเนาะเอิ้นลูกหลาเนาะ <laughs> เอิ้นลูกหลา
อืม โอ้ยมองหันก็มีแต่หมกฮุงเสมาหยะอยู่
นั่นละนั่นละ
น้องมาพริก้
มาเด้อมาเด อคุณ
มาพริกนี่หยังอันนี้มาพริกตำฮุงอันนี้เนาะ
สิริออนนะคะ พริกตำบักหุ่งกับปุก
อันนี้มาพริกตำบักฮุงเด้อพี่น้องเด้อเด้อ อืม สิพูดไปทางไหนก็มีแต่หักของฮุงเนาะ
คุณสิทธิศักดิ์รักกิจนะคะขอบคุณมากๆค่ะคุณ
ปลูกตามแนวขอน จะได้มีทางย่าง
อืม
แต่สิพูดไปทางไหนก็มีแต่หักของฮุงพี่น้องเอ้ยไปแบบเสียดายมัน
พิชยพิชดาบอกค่ะ พิ พิน <laughs>
ไปเลย
พินยดาเนาะ ถ้าอ่านผิดขอโทษขออภัยด้วยเด้อให้สติกเกอร์หัวใจพลังบวกมาค่ะ
เอา
ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ มาเบิงมาเบิงแม่ดาเพิ่นเฮ็ดอีหยังค่ะ